น้อง หมดแก้วเลยนะ เดี๋ยวพี่จะให้ติป
นี่แกทำอะไรของแกเนี่ยลงไปเดี๋ยวนี้นะ นั้น คุณไม่ต้องกลัวนะครับผมอยู่ตรงนี้ทั้งคน
นี่คุณเป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ย
แต่เขากำลังจะลวนลามคุณนะ
ฉันยินยอมให้เขาลวนลามฉันเอง แต่จะว่าไปเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณสักหน่อย
พอเถอะพอเถอะฟีฟ่า
นี่คุณ
แกไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกรีบออกไปได้แล้วไป
แล้วมันดื่มต่อเลยครับ
ค่ะ
ฟีฟ่านี่แกจะไปยุ่งกับคนอย่างเขาทำไมวะ ผู้หญิงคนนี้นะหลายใจจะตาย
นั่น ต่อไปอ่ะคุณไม่ต้องไปทำงานที่ร้านเหล้าเลยได้ไหม สถานที่แบบนั้นมันอันตรายมากเลยนะ นั่น สิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมจริงจังนะ
คุณก็ได้แต่ตั้งคำถามกับฉัน แล้วคุณสามารถช่วยฉันแก้ปัญหาได้หรือเปล่า คุณว่าร้านเหล้าอันตราย คุณสามารถมาขอฉันแต่งงานได้ไหมล่ะ
แล้วผมต้องทำยังไงอ่ะผมถึงจะแต่งงานกับคุณได้อ่ะ
ค่าสินสอด หนึ่งล้านบาท
เออนี่นันฉันได้ข่าวมาว่ามีผู้ชายซื่อบื้อคนหนึ่งเขาจะมาขอแกแต่งงานงั้นเหรอ
ไม่ต้องไปสนใจหรอก มา เรามาดื่มกันดีกว่า เชิญ
นี่เป็นเงินสองแสนบาท เป็นเงินค่าสินสอดของคุณ ส่วนเงินที่เหลือเนี่ย ผมจะค่อยๆทยอยมาให้คุณก็แล้วกัน
โห นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ผมจะทำหน้าที่สามีคอยดูแลคุณเอง นั่นเรากลับบ้านกันเถอะ
นั้น ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เมื่อไหร่ หนูจะมีเวลาออกมาดื่มกับเสี่ยล่ะ
นั่นครับ เอ่อนี่ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เออ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เออแล้ววันนี้คุณทำอะไรมาให้ฉันกินหรอคะ
อ่ะเอ่อมีแต่ของโปรดของคุณทั้งนั้นเลยครับ ตอนนี้กำลังร้อนๆอยู่เลยนะครับ คุณรีบทานสิ
ค่ะ ฉันรู้แล้ว เอ่อ ถ้างั้นคุณรีบไปเถอะ
ครับ
นี่ฟีฟ่า แกอยู่ทำงานแป๊บนึงสิ มา มานั่งคุยกันก่อน
พวกแกคุยกันต่อเถอะเดี๋ยวฉันยืนฟังอยู่ตรงนี้แหละ
เตา แกเล่าต่อสิ ผู้หญิงคนเมื่อคืนเขาเป็นใครวะ
อ๋อ ผู้หญิงคนที่อยู่ร้านคาราโอเกะคนนั้นใช่ไหม เขาชื่ออะไรนะ จำได้ละ เขาชื่อนัน ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยนะ นมเป็นนม ตูดเป็นตูด เซ็กซี่ชิบหายเลยว่ะ เห็นแล้วอยากจะ อืม
พวกมึง
เฮ้ย อะไรของแกวะ
นั่น ที่ผ่านมาคุณโกหกผมมาโดยตลอดเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว คุณคิดว่าคุณเป็นเจ้าของตัวฉันจริงๆเหรอ คุณไม่ดูสภาพตัวเองบ้างเลยนะว่าตัวเองเป็นยังไงบ้าง
คนอย่างคุณเนี่ยนะ มันเหมาะสมแล้วที่ต้องอยู่คนเดียวอ่ะ คุณมันไม่คู่ควรที่จะมีใครเพราะคนอย่างคุณอ่ะมันไม่รู้จักรักคนอื่นหรอก ที่ผ่านมาคุณเห็นผมเป็นตัวอะไรฮะ
คนไข้คะ หมอต้องเสียใจด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะสุดท้ายแล้ว คุณควรแจ้งเรื่องนี้ให้กับญาติของคุณทราบนะคะ
คุณหมอคะ ถ้างั้นต่อจากนี้ไปฉันก็ไม่สามารถมีลูกได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ฉันไม่มีญาติพี่น้องเลยสักคน ฉันจะให้เขามาลำบากเพราะฉันไม่ได้ ไม่ใช่ว่าฉันรักใครไม่เป็นหรอกนะ เพราะฉันรักคุณต่างหาก ฉันจึงต้องทำแบบนี้ ฉันขอโทษนะคะ ฟีฟ่า
มีแต่ของโปรดของคุณทั้งนั้นเลยครับ ตอนนี้กำลังร้อนๆอยู่เลยนะครับ คุณรีบทานสิ